โอเคครับ เดี๋ยวเรามารีวิวห้องพักกันนะครับ กับ Dusit D ทู คือจริงๆเนี่ยตอนที่เราจองไว้ใน Agoda เนี่ยเราจองไว้เป็นเตียงเดี่ยวแยก สอง เตียงนะครับผมแต่ว่าเรา request ไปขอเป็นเตียงใหญ่ ซึ่งพอมาถึงหน้างานเขาบอกว่าถ้า request เป็นเตียงใหญ่เนี่ยเราจะต้อง plus เพิ่มอีก สี่ร้อย บาทนะครับซึ่งก็จ่ายเพิ่มที่หน้า front ได้นะครับตรงนี้มาดูห้องกันนะครับผมอันนี้เนี่ยเข้ามาจาก เข้ามาจากหน้าห้องนะครับผมนะก็ที่ประตูนะครับเหมือนเดิมก็จะเห็นในส่วนของแผนผังนะครับผมว่าจุดมีทางหนีไฟเนี่ยไปทางไหนนะครับผมนะก็อย่างที่บอกว่าตรงนี้เนี่ยก็ควรจะอ่านสักนิดหนึ่งเข้ามานะครับผมด้านขวามือนะครับจะเป็นตู้เสื้อผ้า มีในส่วนของชุดคลุมอาบน้ำให้สองชุดนะครับมีชั้นเนี่ยที่อยู่ด้านบนเป็นวางสำหรับวางกระเป๋าเสื้อผ้าก็ได้นะครับมีร่มให้สองคันนะแล้วก็มีที่วางกระเป๋านะครับมาดูด้านล่าง มี ถุง laundry ซักแห้งให้มีอัตราค่าซักแห้งให้นะครับผมว่าค่าซักแห้งเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มี slipper ให้สองคู่นะครับผมอันนี้เนี่ยผมก็จะว่าน่าจะ ไม่สามารถนำกลับได้นะครับตรงนี้น่าจะมีถ้าเกิดนำกลับอาจจะโดนชาร์จนะ อ่ะมีรองเท้าแตะให้อีกด้านล่างเนี่ยอีกสองคู่นะครับตู้ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วหันมาทางด้าน ซ้ายมือนะครับจะมีผัง control อยู่นะครับก็โรงแรมที่นี่นะครับผมเขาจะให้คีย์การ์ดมาสองอันนะครับผมก็คือหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเสียบเข้ากับตรงนี้ได้อีกอันนึงเนี่ยก็ไว้เปิดปิดห้องได้ก็คือเราสามารถที่จะเปิดแอร์เนี่ย run ไว้ตลอดได้โดยเสียบการ์ดเอาไว้นะครับแล้วก็มีปุ่มไว้เป็นสัญญาณหน้าห้องนะครับว่าห้ามรบกวนหรือว่า ให้ทำความสะอาดห้องอยู่ตรงนี้อยู่นะครับอ่ะมีสวิตช์ไฟนะครับอีกสามตัวนะครับเป็นสวิตช์ไฟ master นะครับอ่ะปิดก็คือทีเดียวเนี่ยดับหมดเลยนะครับเปิดก็คือเปิดทีเดียวแล้วก็มีแยกอีกสองอันแต่ว่ากดได้อันเดียวอันนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นไฟข้างนอกนะถ้าคิดไม่ผิดเข้ามานะครับสิ่งที่ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือตัวของผนังนะตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าไม่น่าใช่กระเบื้องนะครับน่าจะเป็นการแต่ง texture ลวดลายเพราะว่าผมไม่เห็นรอยต่อของกระเบื้องหรือว่าอาจจะเป็นกระเบื้องก็ได้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า สัมผัสไปเนี่ยจะมีความเป็นเป็นลอนลวดลายนิดนึงนะครับตรงนี้ก็ตามลวดลายที่เห็นนะเดินเข้ามานะครับผมก็จะเจอกับกระจกบานสูงประมาณพอดีตัวหนึ่งอัน อ่าบานสูง ท่วมหัวเลยนะครับตรงนี้หนึ่งอันทางด้านขวาสิ่งที่เซอร์ไพรส์นะครับที่ไม่ค่อยเห็นในโรงแรมที่ไหนเนี่ยก็คือเขาจัด อ่างน้ำนะครับผมอ่างอาบน้ำเนี่ยอยู่ด้านนอกติดกับฝั่งของเตียงเลยนะครับอันนี้เนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการจัด location layout เนี่ยที่ เออก็แปลกดีนะแต่ว่านะครับตรงส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะมี ผ้าม่าน เอาไว้กั้นให้นะครับผมอ่าก็คืออย่างน้อยยังมีผ้าม่านอยู่นะครับ ทีนี้หลายคนก็สงสัยเฮ้ยแล้วพื้นตรงนี้เนี่ยมันจะไม่เปียกเหรอนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองไปด้านล่างนะครับของของอ่างเนี่ยจะเห็นว่ามีรูระบายน้ำตรงนี้อยู่นะครับก็คือน้ำเนี่ยมันสามารถที่จะระบายตรงส่วนนี้ก็คือจะไม่เปียกที่ ฝั่งเตียงนะครับแต่ว่าถ้าให้แนะนำก็คือ ปูผ้าเช็ดเท้าเนี่ยไว้อยู่บริเวณนี้ บริเวณส่วนที่ก่อนจะขึ้นไปทางฝั่งเตียงนะครับ ตรงนี้อีกทีหนึ่งในส่วนของกระจกนะครับ ก็คือกระจกเนี่ยมีไฟเนี่ยซ่อนอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นกระจกตรงนี้เนี่ยขนาดใหญ่นะครับ ก็คือแต่ว่าอ่างเนี่ยมีอยู่หนึ่งอ่างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยขนาดกระจกเนี่ยสามารถที่จะทำอ่างเป็น his and her ได้นะครับ แต่ว่าเขาเลือกที่จะใส่ไว้อ่างหนึ่งเพื่อ ที่จะมีมีพื้นที่นะครับผมในการวางของเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเป็นอ่าง his and her เนี่ยที่วางของเนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะลดลงนะครับ ตรงนี้อ่ะก็ขึ้นกับความชอบของแต่ละคนละกันนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าไม่เร่งรีบอะไรมาพักผ่อนนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอนะ แล้วก็มี complimentary นะครับ เป็นน้ำเปล่าให้ สอง ขวดนะครับ มีแก้วให้ สอง ใบ มีสบู่ให้นะครับ มีทิชชู่ มีผ้าเช็ดมือให้ สอง ผืน มี shower cap ให้ สอง อัน มีสำลีกับ cotton pad ให้ หนึ่ง ถุงนะครับ มี body lotion ให้ หนึ่ง อัน ตรงนี้เนี่ยก็จะมีปลั๊กไฟนะครับ แต่เป็นปลั๊กที่ยังเป็นแบบสองหัวอยู่นะครับ ยังไม่เป็นแบบสามหัว ยังไม่เป็นแบบปลั๊กสามตาแล้วยังเป็นแค่สองหัวอยู่ แต่จะมีจุดกิมมิคอยู่เล็กๆนะครับผมก็คือตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับโวลต์กับปรับแรงดันสำหรับไดร์เป่าผมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เผื่อบางทีเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะมาจากต่างประเทศหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือสามารถที่จะปรับแรงดันไฟฟ้าเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า กับ สองร้อยสามสิบ โวลต์ตรงนี้ได้จะมีสวิตช์สับอยู่ตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าปัจจุบันส่วนใหญ่ก็สามารถที่จะปรับแรงดันได้อยู่แล้วอ๋อเมื่อกี้ เป็นปลั๊กสองตาเนี่ยปรับแรงดันได้นะครับแต่ว่าข้างกันเนี่ยจะเป็นปลั๊กสามตานะครับเมื่อกี้ยังกวาดสายตามามาไม่ถึงนะครับตรงนี้อ่ามีปลั๊กสามตาตรงนี้แต่ว่าปลั๊กสามตาตรงนี้เนี่ยจะเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับเป็นหนึ่งร้อยสิบหรือว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้เมื่อกี้ลืมอธิบายเคาน์เตอร์นะครับตัวเคาน์เตอร์เนี่ยเป็นเคาน์เตอร์หินน่าจะเป็นเคาน์เตอร์หินอ่อนนะครับตรงนี้ด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีเครื่องชั่งน้ำหนักให้หนึ่งอันนะครับมีถังขยะให้หนึ่งถัง แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็ไม่มีอะไรมีซ่อนไฟอยู่ด้านล่างนะครับเพิ่มความสวยงามเนี่ยตรงพื้นเนี่ยอยู่อีกหนึ่งอันอ่ะมีไดร์เป่าผมเนี่ยซ่อนอยู่ตรงตรงชั้นของตรงนี้อยู่นะครับมีไดร์เป่าผมให้ นะอ่ะมาในส่วนของห้องอาบน้ำหน่อยนะครับผมห้องอาบน้ำเนี่ยมี rain shower ให้นะครับนี่มี rain shower ให้ มีฝักบัวสำหรับอาบน้ำนะครับตรงนี้อ่ะแล้วก็มีช่องสำหรับวางใส่สบู่อะไรพวกนี้นะแล้วก็มีที่นั่งนะครับผมมีที่นั่งสำหรับผู้สูงอายุตรงนี้ก็สามารถที่จะมาใช้ตรงนี้ได้นะครับคือเขาออกแบบมาเนี่ยค่อนข้าง ดีเลยนะครับในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีมีแชมพูแล้วก็สบู่ให้แบ่งกั้นโซนเอาไว้นะครับสำหรับ อาบน้ำตรงนี้แล้วก็ในส่วนของ โถส้วมนะครับสุขภัณฑ์ตรงนี้มีทิชชู่ให้นะครับผมสองอันแล้วก็มีถุงสำหรับ sanitary bag ให้นะฮะตรงนี้ในส่วนเมื่อกี้นะครับในส่วนของห้องอาบน้ำนะครับกับห้องสุขาเนี่ยนะครับผมที่เป็นเอาไว้ถ่ายทุกเนี่ยเขาจะมีประตูมันจะเป็นสองห้องนะอ่ะถ้ามองอย่างนี้อ่ะถ้ามองอย่างนี้นะครับจะเป็นแบ่งเป็นสองห้องแต่ว่าประตูเนี่ยเขาใช้ประตูร่วมกันนะครับผมก็คือเราสามารถที่จะ ปิดไปฝั่ง shower นะครับ แล้วก็ถ้าเราทำธุระส่วนตัวตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ ปิดมาฝั่งนี้ได้ เดี๋ยวเราเลือกที่จะไม่ปิดเลยก็ได้นะครับ เราก็ไว้ตรงกลางอย่างนี้เลยนะ ใครอยากทำอะไรก็ทำไป ผมผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเป็นห้องเตียงเดี่ยวแยกเนี่ยเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นห้องเตียงคู่อย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าเป็นคู่รักอย่างเงี้ยมา ก็มันจะไม่แปลกนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นห้องเตียงเดี่ยวที่แยกสองเตียงเนี่ย ถ้าถ้าเกิดมาไม่ได้เป็นคู่รักเนี่ยอาจจะแปลกสักนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยจะมีแค่ม่านกั้นนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถรู้ได้เพราะเราไม่ได้พักห้องไทยนั้น โอเคครับ ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมก็จะเป็นในส่วนของแผงควบคุมแอร์นะฮะ แล้วก็มีพัดลม อันนี้เนี่ยเป็นที่จุดบังคับพัดลมนะครับ เผื่อบางคนเนี่ยมาในในตอนที่เป็นฤดูหนาวนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดพัดลมตัวข้างบนเนี่ยตรงนี้ได้นะครับ เผื่อบางทีเนี่ยแอร์เนี่ยอาจจะรู้สึกเย็นเกินไป ถัดมานะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเตียงนะครับ เตียงก็เป็นขนาด หก ฟุตนะครับ ตรงนี้หัวเตียงนะครับ มีในส่วนของ สวิตช์ไฟ ให้อีกสองอัน ก็สามารถที่จะปิดไฟนะครับ ในส่วนตรงหัวเนี่ยแยกกันนะครับ ซ้ายขวานะครับ เผื่อบางทีเนี่ยบางคนหลับก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ ถือว่าตรงนี้ออกแบบมาได้ดี มีปลั๊กไฟให้ตรงหัวนอนอีกหนึ่งอันนะครับ มีตู้เซฟให้ ตู้เซฟไม่ได้ยึดติดกับตัวตู้นะครับ ผมก็คือยังสามารถที่จะเลื่อนได้อยู่ อ่ะ มีลิ้นชักเก็บของให้ในนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ มีไฟเขาจะซ่อนไฟไว้ที่ด้านล่างเนี่ยที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อความสวยงามเนาะ มาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้าง อีกด้านหนึ่งนะครับที่เป็นฝั่งจะเห็นวิวสวนตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟที่หัวเตียงเหมือนกันนะครับ มีปุ่ม control อยู่ตรงนี้นะครับ มีปลั๊กไฟ มีปุ่ม แล้วก็มีสวิตช์ master อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็คือปิด ช่างเดียวสามารถดับได้ทั้งห้องได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มี ปุ่มแยกไฟที่หัวเตียงเนี่ย มีลิ้นชักให้เหมือนทางฝั่งนู้นนะครับ มีไฟฉายใช้ในกรณีฉุกเฉินให้นะครับ หนึ่งอัน ยังติดอยู่นะครับไฟฉาย ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีไฟซ่อนไว้เช่นเดียวกัน ด้านหน้านะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีจุดวางกระเป๋า ให้นะครับ มีมีสำหรับเก้าอี้วางกระเป๋าให้หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็มีทีวีนะครับ ผมไม่แน่ใจขนาด แต่เข้าใจว่าน่าจะประมาณสี่สิบกว่านิ้วได้นะครับ ขนาดตรงนี้ โต๊ะนะครับ โต๊ะด้านหน้าตรงนี้ไม่มีลิ้นชักนะครับ มีลิ้นชักอยู่ มีลิ้นชักอยู่ตรงนี้หนึ่งอัน มีปลั๊กไฟตรงนี้ให้อีกหนึ่งจุดนะครับ ในส่วนของทางด้านฝั่ง complimentary บ้างนะครับ อันนี้จะเห็นว่ามีไฟซ่อนไว้อีกหนึ่งอันนะครับ มีกาต้มน้ำร้อนให้หนึ่งกานะครับ ขอดูหน่อยว่าสะอาดไหม ข้างในกาต้มน้ำร้อนสะอาดมากนะครับ ถือว่าทำความสะอาดมาอย่างดี มีในส่วนของแก้วไวน์ให้สองใบนะครับ มีถั่วผมไม่เข้าใจว่าถั่วนี้ไม่น่าจะเป็น complimentary นะครับ มีแก้วน้ำตรงนี้ให้สองใบนะครับ มีแก้วกาแฟให้ มีชา มีกาแฟอะไรตรงนี้ให้ ตรงนี้น่าจะเป็น complimentary นะครับ อ่ะ มีลิ้นชักให้อีกหนึ่งอัน ครับแล้วด้านล่างเนี่ยก็จะมีมินิบาร์อยู่นะครับตรงนี้ซึ่งเขาจะติดราคาไว้ชัดเจนนะครับว่ามินิบาร์เนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างนะครับในแต่ละอันนะครับในนี้เนี่ยมีน้ำเปล่าให้สองขวดนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิวจากหน้าห้องพักนะครับผมชั้นที่เราพักเนี่ยอยู่ชั้น G นะครับผมแต่ล็อบบี้เนี่ยจะอยู่เหมือนเป็นชั้นสองนะครับก็จะเห็นวิวเป็นสวนเขียวๆข้างหน้านะครับแต่แต่ว่าตรงรั้วตรงข้ามนั้นเนี่ยเป็นสวนฝั่งอื่นแล้วฝั่งฝั่ง ฝั่งโรงแรมอื่นหรือว่าฝั่งโครงการอื่นนะครับตรงนี้